โอ
ที่แน่ๆก็คือผู้ชมเนี่ยจะต้องจับได้ว่ามีท่ากวางและท่าลิงอยู่ด้วย
้ ใช่ค่ะท่ากวางน่ารักมากเลยค่ะ
<laughs> แนะนำแขกของเราก่อน
ใช่ค่ะก็วันนี้นะคะอาจารย์หยางเผยเซินนะคะมาจากทางด้านของศูนย์ฝึกชี่กงอาจารย์หยางนะคะจะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้ในเรื่องของการ ฝึกชี่กงเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อาจารย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากๆเลยเมื่อกี้พยายามทำตาม3ท่าแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะคุยเรื่องชี่กงก่อน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะให้อาจารย์หยางชวนผู้ชมทำไปพร้อมๆกันนะคะ
ค่ะ
ฝึกเมื่อกี้แป๊บเดียวรู้สึกแบบว่าโอ้โหร้อนเหนื่อยเหมือนกันค่ะอาจารย์
เพราะเรื่องหายใจ
ใช่
อ๋อมีพลังงานหมุนเวียน
ชี่กงก็เป็นฝึกชี่
ค่ะ
แต่ เสียใจก็หลายหลายคนไม่รู้จักชี่คืออะไรอ่ะชี่ภาษาไทยก็แปลเป็นพลังพลังลงปังพลังชีวิตเป็นสำคัญที่สุดของชีวิต
ค่ะ
สำคัญถึงอย่างไงนะสำคัญกว่าเงิน
อืม
เพราะว่าชี่หมดแล้วชีวิตแล้วก็จบไป
อ
ในขอืงชี่ก็เป็นสำคัญมากๆมีแต่ว่าหลายๆคนก็ไม่รู้จักแล้วก็ไม่รู้ว่าดูแลยังไงไม่รู้ว่าฝึกยังไง
ม ค่ะ ทีนี้อาจารย์ขาความที่แบบว่าอย่างแบบเวลาเราพูดถึงว่าอุ๊ยไปฝึกชี่กงเนี่ยเราก็จะนึกถึงแต่ภาพคนแก่ไปฝึกชี่กงอันที่จริงแล้วเนี่ยมีใครบ้างคะที่จะสามารถฝึกชี่กงได้
แล้วทำไมคนแก่เขาจึงอย่าไปฝึกชี่กงนะเดี๋ยวคนแก่เขาพลังไม่พอหรอก
อืม
เขาจึงคิดว่าเอ้ผมพลังไม่พอผมต้องไปฝึกชี่กง
ค่ะ
แต่ของคุณหนุ่มนะเขาบอกว่าเอ้เขาผมยังไม่รู้สึกว่าอะไรพลังไม่พอ ให้เขาเปลี่ยนไปก็ไม่ไปเรียนแต่จริงๆไม่ใช่อย่างนี้
ค่ะ
ชี่กงนะเขาไม่ใช่มีประโยชน์จากสุขภาพอย่างเดียวยิ่งสำคัญนะเขายังทำให้ความถี่ของสมองของเราเปลี่ยนแปลงได้
อื
อืม
ฮะ
ม
คือชี่กงเนี่ยเป็นความรู้ที่มีมาเป็นพันๆปีแล้วเมื่อก่อนก็คือทำด้วยการฝึกฝนด้วยการปฏิบัติแต่ปรากฏว่าวิทยาศาสตร์ระยะหลังเนี่ยเขามีการตรวจเจอค่ะว่าเวลาฝึกชี่กงไปนานๆเข้าเนี่ยคลื่นสมองจะเปลี่ยนไป
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ให้อาจารย์เล่าให้ฟัง
เพราะว่าสมัยของโบราณนะเราฝึกชี่กงมีแต่พูดถึงว่าต้องเข้าสมาธินะ เข้าสมาธิลึกๆแต่เราก็ไม่รู้ว่าเวลาไหนเราเข้าสมาธิกับไม่เข้าสมาธิแล้วเข้าสมาธิมีประโยชน์อย่างไง
อืม อืม
แต่นี่20 ปีผ่านมาของวิทยาศาสตร์เขาก็ไปที่ตรวจก็จึงรู้ว่าอ๋อของเราทั่วไปนะคลื่นสมองเรียกว่าเบต้า เบต้า1 วินาทีเต้น14 ครั้งถึง30 ครั้ง
คลื่นเบต้าเขาเรียก
คลื่นเบต้าของสมอง
แต่ถึงเรานั่งสมาธิหรือฝึกชี่กงเราจักกะปึกจักกะดูข้างบนมีอีกจักกะหนึ่งเรียกว่า ภาษาไทยเรียกว่าจักกะเจ็ด จุดนี้เปิดได้ทำให้เซลล์สมองเราเปลี่ยนแปลงแล้วคลื่นสมองความถี่เขาเรียกเปลี่ยนเลยก็เปลี่ยนเป็นอัลฟาได้
อืม
เปลี่ยนเป็นอัลฟามีประโยชน์อะไรเวลานี้เขาตรวจเจอว่าถึงจักกะนี้เปิดคลื่นสมองเปลี่ยนเป็นอัลฟานะ ร่างกายภายในมีจุดหนึ่งเวลานี้ตรวจเจอเรียกว่าจุด pineal gland ของ
ต่อม
ต่อม pineal gland ของ
ต่อมไพเนียล
ค่ะ
โบราณก็เรียกว่าตาที่สาม
อ่า
โบราณว่าไอ้ที่ตาที่สามเปิดแล้วคุณก็ฟังแล้วไม่ค่อยเชื่อถือได้
อืม อืม
แต่วันนี้ผ่าตัดมองจึงตรวจเจอว่าภายในมีหนึ่งเม็ดเล็กๆ
อืมค่ะ
จุดนี้ก็เรียกว่าจุด pineal gland ตรง pineal gland จุดนี้ถึงเราเข้าสมาธิแล้วเขาจึงมีเปิดได้หรือก็ทำงานได้ ทำงานได้สั่งฮอร์โมนมีหลายชนิดออกมา
อืม
มีอย่างหนึ่งนี่เอนโดฟิน
ค่ะ
อืม
เอนโดฟินทำให้เรามีความสุข
ค่ะ
แล้วเราอะนะร่างกายสุขภาพไม่ดีแล้วป่วยดูมีฮอร์โมนตัวนี้หลั่งออกมาทำให้เราหายเองได้
โอ้
เหมือนกับเราเป็นหวัดแต่เขามีตัวนี้ออกมาเขาหายเลย
อืม เหมือนเราไปออกกำลังกาย
ทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายเปลี่ยน
ใช่ครับ
ออกกำลังกายก็จะมีเอนโดรฟินหลั่ง
ไง
หา
อืม
อืม
สองอีกตัวหนึ่งเรียกว่าเมลาโทนินเม
เมลาโทนิน
อืม
ลาโทนินทำให้เรา หลับง่ายกับหลับลึก
อืม
เว้ยนี่อีกกลุ่มหนึ่งนะเดี๋ยวหลับไม่ค่อยดี
ค่ะ
ค่ะ
แต่จุดนี้เขาก็ไม่ทำงานเราถ้าว่าฮอร์โมน ตัวนี้ไม่พอ
โอ้นี่ไงของ
อืม
แต่ถึงเรานั่งสมาธิแล้วหลั่งออกมาเขาก็หลับลึกเลยหลับง่าย
อินเนี่ย ค่ะ สงสัย ของอินเสื่อมแน่ๆเลยเพราะอินไม่ค่อยหลับ <laughs> โอ
อืม ต้องหัดชี่กงต่อ
แล้วมี
้
เออ
อีกอย่างหนึ่งยิ่งสำคัญเรียกว่าโดปามีน
อืมค่ะ
โดปามีนหลั่งออกมานะเราหลับตาดูแต่เราเห็นแสงออกมาเลยแล้วบางทีก็เห็นผ้าเฮ้ยบางคนพอเขาเข้าสมาธิเห็นนี่เห็นโน่จริงๆคืออะไรจริงๆก็ภายในมีจุดนึงด้วย มีฮอร์โมนชักนี้นี่เราโดปามีนออกมา
อืมมันก็มาจากต่อมไพเนียลเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ
ใช่ครับจุดนี้เดียวกัน
โอ้
อาจารย์หยางฝึกมากี่ปีแล้ว
อ๋อผมตั้งแต่อายุ8 ขวบก็ฝึกอ๋อ
ตั้งแต่8 ขวบแล้วตอนนี้ก็เป็นอาจารย์สอน
8 ขวบก็ฝึก เอาสองเลยหลายปี
สอนมาเป็นเวลานานโอ้แล้วอาจารย์
หลายปี
พบกับตัวเองยังไงเรื่องเกี่ยวกับพลังที่ว่าเนี่ยค่ะ
เมื่อกับพลังของว่านี่สำคัญมากๆหนึ่งเราต้องรู้จักก่อนว่าเรารู้สึกไอ้ร่างกายมีพลัง แต่หลายๆคนไม่รู้เลยเราผ่าตาก็มองไม่เห็นมีแต่ไปได้หาหมอจริงดูอย่างนี้เขาจับชีพจรว่าพลังพอพลังไม่พอ นี่มาจาก จับชีพจรแต่จริงๆของเราฝึกชี่กงถึงจักกะนี่เปิดนะ เรามือทั้งสองวางอย่างนี้นะเหมือนกับผมทำอย่างนี้นะ
มันจะรู้สึกเลย
ค่ะ
อืม
ผมรีบรู้สึกว่ามีสลังแม่เหล็กเกิดขึ้น
อืม
เราก็มีแรงตั้งทำให้เราเข้าไม่ได้
อืม
แต่ของเราไม่ฝึกนะก็ทำแล้วก็เฉย
อืม
ไม่มี
อืม
ๆเลยไปหนึ่งผมสองไงฝึกอย่างไง
อืม โอ
นะ
้
ที่นี่ฝึกได้เสร็จแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็ จักรวาลก็มีพลังหลายๆกลุ่มเหมือนกับต้นไม้ใหญ่ๆแข็งแรงแข็งแรงเขาก็มีพลัง
อืม ค่ะ
แล้วภูเขาทะเลแล้วที่ไหนฟังจุยดีแล้วสิ่งแวดล้อมดีนะเขาพลังก็เยอะ พลังเราทำอย่างไงจึงทำให้เขาเข้าทางมือของเราแล้วเก็บไว้ที่ธงน้อยเราเรียกว่าตั้งถิงเปลี่ยนเป็นพลังชีวิตของเรา
อืม
นี่ก็จริงๆของหลักสูตรทำไมเราต้องเรียนชี่กงจุดนี้
อืม
เพราะว่าพลังนี้ยิ่งเยอะนะ ร่างกายของเรายิ่งแข็งแรงภูมิต้านทานยิ่งสูง
อืม
แล้วยิ่งสำคัญนะเขาลวงก็สว่าง
อืม
เพราะตามชี่กงว่าพลังออกจากภายนอกเราเรียกว่าสนามแม่เหล็กหรือเรียกว่าออร่า
โอ้
ถึงพลังจะ เต็มที่นะเขาก็สว่างสว่าง
อืม
แต่ถึงเวลาเราพลังไม่พอก็มืดไป
โอ้อย่างนี้ถ้าเกิดว่าฝึกมากๆหนูก็ผ่องได้ใช่ไหมคะอาจารย์หนูเดินไปไหนหนูจะมีออ
ก็เราเป็น
เขามีเครื่อง
ร่า
ดา
ตรวจด้วย
ผ่อง
สว่างขึ้นมา
คลื่นจะผ่องออกมา
เออ
ใช่ครับใช่ครับ
สวยงามอะไรอย่างนี้
คือจริงๆน่ะสมัยเนี้ยตรวจคลื่นสมองได้ว่าจากเบต้ากลายเป็นอัลฟาจะเป็นคีตาเป็นเดลต้าอะไรก็ว่า
ค่ะ
ฮะใช่
ไป แล้วในขณะเดียวกันออร่านี่มันก็ตรวจได้ด้วยนะ
อืมค่ะ
ออร่าวันนี้ถ่ายโลกยังถ่ายออกมาได้
ถ่ายรูปได้ อืม
จริงๆของเราทั่วไปเราสัมผัสได้ว่าไอ้คนนี้สว่างมาก
อ่าพลังดี
เราไม่รู้เราก็โอ้ช่วงนี้โชคดีมากเรามีความรู้สึกแล้ว
เออ
เวลานี้คนนี้พลังตกลงมามืดไปเราก็เห็นว่าไอ้ช่วงนี้เขาไม่โชคไม่ดีเลยเรา
อืม
อืม
ความรู้สึก
ค่ะ
แต่วันนี้ถ่ายรูปออกมาก็ชัดเจนเครื่องมือตัวออกมาก็ชัดเจน
ค่ะ
แล้วท่าทางของชี่กงเนี่ยนะคะคือต้องถามว่ามีกี่กระบวนท่าคะอาจารย์
อ๋อเยอะมากแต่เราก็เพิ่งฝึกก็เอาท่าง่ายๆก็พอ
อืม
อืม
อ๋อค่ะแล้วในการฝึกเนี่ยก็สามารถช่วยให้เรา ฝึกในเรื่องของพลังงานที่จะมาหมุนเวียนในร่างกายแล้วอย่างบางทีที่แบบว่าเวลาเราไปหาหมอที่เขาเรียกว่าหมอแม่อะค่ะอาจารย์
ฮ่าฮ่าฮ่า
แม่เสร็จแล้วก็บอกว่าโอ้นี่นะพลังแบบตับคุณอ่อนนะม้ามคุณอ่อนนะหัวใจคุณอ่อนอันนี้คือเขาดู
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
ตรวจจากชี่ไหมคะ
จากตรงไหนใช่
เวลานี้ของคลินิกยังมีเครื่องตรวจได้เลยตรวจว่า เส้นประสาทตับมีพลังเท่าไหร่
อืม
มั่งเท่าไหร่เท่าไตเท่าไหร่ เส้นไหนไม่พอเส้นไหนเยอะเกินไปเส้นไหนอุกตังยังชักๆเลย
อืม อืม
อืม
แต่ของโบราณไม่มีเขาอาศัย
แมะ
จับแม่ผมก็เป็นหมอจริงเหมือนกันแล้วก็แม่ได้
อืม
แม่ออกมาก็สัมผัสว่าชีพจรเต่งแรงก็แปลว่าคนนี้พลังพอแต่ชีพจรจับออกมาหาไม่เจอเลยก็แปลว่าคนนี้พลังไม่พอ
ค่ะ อืม อืม
ซึ่งคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยพอได้มาแมะหรือว่าได้ฝึกชี่กงเนี่ยพบว่าเขาสุขภาพดีขึ้นเลยไหมคะอาจารย์หยาง
ฮะ เราก็แม่เสร็จเราก็รู้ว่าเขา ระบบไหนอ่อนแอ
ค่ะ
ระบบไหนกึ่งไปคนจีนชอบพูดว่ามีไฟเกิดขึ้น
อืม ค่ะ
คนไทยก็เรียกว่าโล่งใน
อืม
แล้วก็
อืม
ขับไปให้ออก
อืม
ปรับปรุงให้ภายในสมลงกัน
อืม
แล้วโรคก็หาย
ค่ะ
อันนี้ก็ของแพทย์แผนจริง
อืม
คือก็อย่างตามที่อาจารย์ได้พูดมาในเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับการฝึกชี่กงเนี่ยมันเหมือนกับกลายเป็นว่าศาสตร์ที่มีมานานเป็นพันๆปีปัจจุบันนี้วิทยาศาสตร์ก็พิสูจน์ชี่กงได้ด้วยว่าชี่กงเนี่ยช่วยในเรื่องของร่างกายได้จริงใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าชี่กงเวนี่ดูประเทศจริงเขาก็เป็นออกกำลังกายพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็ดูมหาลัยก็มีสงอยู่
อืม
ค่ะ
ก็
ค่ะ
ชี่กงนี่นานมากก็ 2,000 กว่าปีแล้ว
อืม
อืม
เราผมคิดว่าทุกคนนะก็ต้องการฝึกเพราะว่าเราปกติป่วยเราก็คิดถึงไปหาหมอ
ค่ะ
เท่ากับเรามีปัญหาก็ให้คนมาช่วยเราแก้ไขแต่เราไม่รู้ว่าจริงๆเราบางทีป่วยแล้วไม่สบายเราพังกว่าเราตัวเอง
อืม
เหมือนกับฝึกชี่กงหรือปักท่าเขาก็หายเองได้
อืม
อืม
แต่โรคหนักแล้วเราแก้ไขไม่ได้แน่ต้องไปหาหมอแต่ไม่หนักนะเราปรับปรุงตัวเองได้นะฮะ
คือจำ ค่ะ
ค่ะ
คือทราบมาว่าอาจารย์หยางเคยให้ความเขาเรียกว่าให้แรงบันดาลใจกับคนอื่นบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยศูนย์กลางการเยียวยารักษาสุขภาพคือตัวของเราเอง
ใช่ครับใช่ครับ
อืมค่ะอาจารย์คะแล้วทุกวันนี้เนี่ยชีวิตเราเนี่ยเวลาเราทำงานอยู่ในเมืองมันเต็มไปด้วยความเคร่งเครียดเร่งรีบอย่างนี้เนี่ยมันมีผลต่อสุขภาพหรือพลังชีในตัวเรามากน้อยขนาดไหนคะ
อืม
ของผู้หญิงเวนี่มีปัญหาเยอะที่สุดของเครียด
อืมค่ะ
เราจับแม่ภายในอีกอย่างนึงเรียกว่าเสียงใหม่แล้วก็จับออกมาก็รู้ว่าอ๋อ
ความเครียด
คุณนี่นะเส้นประสาทลงบังตับอุกตัง
อืม
เขามาจากเครียดแล้วทำให้เส้นนี้อุกตังเลย
อืม
อุกตังออกมาอาการอะไรนะผู้หญิงก็บอกปะจังเลิงปะจังเลิงไม่มาหนักขึ้นตี
อืม อืม
เต้านมมีซิก
โอ้
ค่ะ
แล้วใจหนักนี่ก็เป็นโรคมะเร็งที่เต้านม นี่ก็ทั้งหมดมาจากว่าเส้นประสาทลงบังตับ เส้นนี้อุกตัง
อืม อืม
เฮ้ยของเราก็นะรู้จักว่าไอ้อุกตังแล้วเราแก้ไขอย่างไงทำให้เขาทะลุออกมา
ค่ะ
บางครั้งก็ไม่เกิดขึ้นอย่างนี้
อืมค่ะอย่างนี้ก็คือชี่กงก็คือช่วยให้พลังงานในร่างกายของเราหมุนเวียนอย่างมีสมดุล
อืม
เหมือนกับเมื่อกี้นี้ผมฝึกท่าที่หนึ่งนะเรียกท่าเสือเขาดูทำให้เส้นประสาทลงปังของตับหมุนเย็นดีแล้วทำให้เส้นเอ็นแข็งแรงขึ้นมา
ค่ะ
ค่ะ อืมก็จะมีท่าต่างๆเพื่อที่จะใช้อย่างท่าแรกที่อาจารย์หยางสอนพวก
ค่ะ
ใช่ฮะ
เรา ท่านี้ก็คือ
ท่านี้ขึ้นมา
เขาเรียกว่าอะไรคะอาจารย์ท่าน
อืม
นี่ดูเบญจท่าเรียกว่าท่าเสือ
ท่าเสือ
ฮ่าฮะ
อืม
ท่าเสือหรือระบบไม้ระบบตับ
โอ
แล้วก้วางล่ะคะน่ารักมากเลย
กวางก็ระบบไตเขา
โอ
ระบบไต
ก็ทำให้เอวแข็งแรงฮ่าฮะ
้
ลิง
โอ้หนูชอบลิงมากเลยค่ะหนูชอบ
ลิงก็ระบบหัวใจ
ค่ะ
หัวใจ
หัวใจนกก็ระบบปกแล้วยังมีอีกสักหนึ่งเรียกว่าหมีก็ระบบม้าม
อ๋อ ค่ะ
โอ
เบญจท่าก็เกี่ยวกับอวัยวะภายในฮะ
้ทำครบก็ได้บริหารทุกอวัยวะ
คือถ้าอย่างนั้น
ใช่ครับ
ภายใน
นี่คือถ้าเกิดว่าเราเรียนรู้ท่าพื้นฐานอย่างเบญจานี้เราก็สามารถที่จะฝึกได้ทุกวันเหมือนกัน
อ๋อเท่ากับ
เป็นเบื้องต้น
เขาเท่ากับเหมือนกับเราออกกำลังกายหนึ่งชุดนะ
อืมมีหลายขั้นไหมคะอาจารย์หยางการฝึกชี่กงเนี่ย
อืมค่ะ
ชี่กงก็ครั้งที่หนึ่งก็ปกติก็เรียกว่าเรา ปรับปรุงตัวเองรักษาตัวเองแต่ถึงครั้งที่สองขึ้นไปเขาบางทีก็มีพลังลงปางออกมาได้
ค่ะ
อ๋อค่ะ
อืม
บางทีก็ยังช่วยคนอื่นได้แต่ครั้งที่
อืม
อ๋อ
สามก็ฝึกเมื่อกี้นี้พอฝึกจิต ฝึกพลังจิตสูงขึ้น
ค่ะ
อืม
กำลังมีนักข่าวมาสามภาคผมก็พูดเลยคำหนึ่งก็เรียกว่าพลังจิตสูงขึ้นหนึ่งชั้นรายได้พึ่งหนึ่งเท่าเขาบอกอย่างนี้สนใจมากเขาอยากมาเข่งนั่งเสืออย่างนี้
อืม อืม
โอ้โห
<laughs> ค่ะโอ
จริงๆค้งรายได้สูงอะน้อยนะกิจ
ค่ะ
ไม่ใช่เขาเล็งเยอะเลยไม่เยอะจิตแต่เขาพลังจิตสูงเลยไม่สูง
โอ
และ
ค่ะ
้ค่ะ
พลังจิตนี่ก็ของชี่กงเขาต้องฝึกเหมือนกัน
คือคุยไปคุยมาแบบนี้ท่านผู้ชมอาจจะรู้สึกแล้วว่าขอฝึกแบบง่ายๆเผื่อจะได้เอาลองทำที่
อืมค่ะ อ๋อ
ฮะ
บ้าน
ใช่ค่ะ
ไหนๆก็มีปรมาจารย์ใต้ซือมาแบบนี้นะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ลองเลย
ค่ะ
วันนี้เราสองสามสี่ท่าง่ายๆนะฮะ
อ่า ค่ะ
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 ท่านี้ก็เรียกว่าท่าจึงงอหังขากว้างเท่ากับหัวไหล่
อืม
เสร็จแล้วงอเข่าเล็กน้อย นี่สำคัญว่ามาบางคนเนี่ยทำผิดเลยออกแรงอยู่ที่หัวเข่าจริงๆไม่ใช่เขาน้ำหนักอยู่ที่ก้มกบแล้วลงถึงส้นเท้า เท่ากับส้นเท้าประมาณ 70% ปลายนิ้วเท้า 30% เสร็จแล้วอีกจุดหนึ่งจึงสำคัญเลยเก็บครั้งเล็กน้อยแล้วจุดนี้เดี๋ยวไปห้วยต้องออกแรงนิดหนึ่ง เราทำท่านี้ทำได้ถูกต้องจึงทำให้จักระเปิด จักระเปิดได้จึงทำให้เครื่องสมองเปลี่ยนเป็นอัลฟาได้นี่เป็นอีกจุดหนึ่งสำคัญสำคัญ
เอาล่ะ
แล้วต่อไปก็มือทั้งสองก็ขึ้นมา
อืม
จินตนาการมือซ้ายจับลูกโป่งอีกลูกหนึ่งมือขวาจับลูกโป่งอีกลูกหนึ่งนี่จับสองลูกก่อน อันนี้เราจินตนาการเขาจึงทำให้พลังถึงปลายนิ้ว เสร็จแล้วมือทั้งสองจะเก็บลูกโป่งใจอีกลูกหนึ่งดูตรงนี้ ท่านี้นะเราบางทีนะมีเวลาทำ5 ถึง 10 นาที อย่างนี้ทำให้กำลังภายในเกิดขึ้น อันนี้ก็ท่าที่หนึ่ง
คือดูเหมือนง่ายแต่จริงๆใช้พลัง
ใช่แล้วทำประมาณ5 นาที10 นาที ร่างกายก็ค่อยอุ่นขึ้นอุ่นขึ้น
ค่ะ
ครึ่งชั่วโมงก็ลูกคุ้งก็ปึกแล้วเหงื่อออกได้
ค่ะ
ท่าที่สองนะก็มือทั้งสองเปลี่ยนกันอย่างนี้ แล้วก็เข้า
อ๋อ
ออก คล้ายๆกับมีซับปิงอยู่
นี่ โอ้
ไม่เราไม่มีความรู้สึกก็แปลว่าจักระไม่ปึก
อุ๊ย ค่ะ อืม
อืม
แต่ทำถึงจักระปึกแล้ว
ทำไปเรื่อยๆก็จะแบบมีขึ้นมาใช่ไหมคะ
เป็นเกิดพลังเป็นเกิดพลัง
โหนี่ หนึ่งสองท่าแล้วนะคะรู้พื้นฐานนิดนึงแต่ท่านั้นเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะนำให้ครบทั้ง5ท่าเลยใช่ไหมคะ
ฮะ ฮะ ฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยก็จะต้องให้ เดี๋ยวอาจารย์นำไปเรื่อยๆแต่ว่าณตอนนี้เราก็ขอขอบคุณก่อนนะคะอาจารย์
ขอบคุณอาจารย์ก่อนขอบคุณใต้ซือ
ขอบคุณค่ะ
หยางเผยเซินนะคะจากศูนย์ชี่กงอาจารย์หยางนะคะที่วันนี้มาให้ข้อมูลกับเราแล้วก็สอนเรื่องของความรู้เกี่ยวกับการฝึกชี่กงด้วย
ดีค่ะ ฮะ ฮะฮะ
โอ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
้
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ค่ะ
ครับ
แล้ว
อันนี้ก็เลี้ยงลูกบอลต่อเลี้ยง
ฮะ
ใช่ค่ะ
ลูกบอล
แล้วก็คงต่อ
แล้วก็คุณผู้ชมทำตามเลยนะคะ5
ต่อ ค่ะ
ฮะ
ท่าต่อจากนี้เลยค่ะ
เลี้ยงไป
อันนี้ก็เอวเคลื่อนไหวแล้วก็หมุน
ค่ะ
แล้วก็หมุนกลับ เสร็จแล้วเก็บพลังก็ค่อยๆเก็บ ขับไว้ หมุนตามเข็มนาฬิกา36 ครั้ง แล้วทวนแข็งนาฬิกาอีก36ครั้ง อย่างนี้ก็ประมาณ1ชุด ไม่มีเวลาก็ฝึก10นาทีมีเวลาก็ฝึกถึง30 นาที
ฝึกวนๆไปเรื่อยๆค่ะ
ฮ่าฮ่า
อืม
ได้
งั้นอาจารย์นำเต็มเลยค่ะ
ฮ่า ตั้งท่าที่หนึ่ง
ค่ะ
ท่าที่สอง ท่าที่สามหมุน แล้วหมุนกลับ เก็บ